ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของ นางภัททกาปิลานีนะซึ่งเป็น ภิกษุณีที่ ก่อนที่จะเป็นภิกษุณีเนี่ย นางก็ได้เป็น คฤหัสถ์นะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตอนที่ ว่า พ่อแม่ของ นางภัททกาปิลานีนี่ก็ยกให้กับปิปผลิ มานพก็คืออดีตของท่านพระมหากัสสปะนะอาตมาก็ได้บรรยาย ตอนแต่งงานกันก็ยังไม่จบนะโยมนะวันนี้มาฟังต่อนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโยม ทีนี้เรื่องของนางภัททกา ปิลานีเนี่ยเมื่อแต่งงานกับ ปิปผลิมานพหรือ อดีตของท่านพระ มหากัสสปะนะก็ไม่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยานะโยมนะต่างฝ่ายต่างไม่ยินดีในกามโยม นะปิปผลิมานพนอนบนเตียงนางก็จะนอนข้างล่าง คือ ไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ได้มองดูกันด้วยความยินดีในกิเลสเลยนะ พออยู่มาหลายวันเข้าก็มาคิดกันว่า เอ๊ะ ทำไมพวกเรามาอยู่ด้วยกันแล้วอย่างนี้จะอยู่ด้วยกันไปทำไม ก็เลยคิดว่าจะออกบวชโยมซึ่งอาตมาก็ได้อธิบายไว้ในตอนต้นในวันก่อนนะว่า ต่างฝ่ายก็ต่างคิดว่าจะออกบวชพอออกบวชแล้วก็ได้เป็น ท่านพระมหากัสสปะก็ได้มาพบพระพุทธเจ้านะ แล้วก็นางภัททกาปิลานีก็ได้ไปตรงนี้ท่านบอกว่า โยมฟังในสูตรเลยนะท่านบอกว่า เมื่อ ปิปผลิ กุมารออกบวช นางละโภคะกองใหญ่และญาติ หมู่ใหญ่ออกบวช เข้าไปอยู่ในอารามเดรัจฉี5 ปีที่จริงตรงนี้เป็นการกล่าวไว้โดยย่อนะ ส่วนเรื่องพิสดารเนี่ยอาตมาก็ได้บรรยายให้ญาติโยมฟังไปแล้วในวันก่อนว่าเมื่อออกบวชเป็นปริพาชกปริพาชิกาแล้วก็ยัง ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่นะตอนหลังก็มาคิดว่าพวกเราควรจะ แยกกันดีกว่าต่าง ทั้งสองก็แยกกันไปคนละทางโยมนะปิปผลิมานพ ก็ได้มาพบพระพุทธเจ้าส่วน ภัททกาปิลานีปริภาชิกาเนี่ยก็ได้ไปอยู่อารามของเดียรถีย์5 ปีนะ ต่อมานางได้บรรพชาและอุปสมบทในสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมี เริ่มตั้งวิปัสสนา ไม่นานนักก็ได้บรรลุ พระอรหันต์ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวไว้ในอปาทานว่า อันนี้ในอปาทานก็เป็นพระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งที่รวบรวมคาถาของภิกษุณีทั้งหลายที่ได้บรรลุ ไม่ใช่เฉพาะภิกษุณีนะก็หมายถึง พระภิกษุด้วยในอปาทานโยม บุคคลใดที่ได้บรรลุธรรมะแล้วก็จะกล่าวคาถากล่าวประวัติของตัวเองไว้ใน พระไตรปิฎกเล่มนั้นซึ่งท่านจะรวบรวมเรื่องราวของ คำพูด ของภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีไว้ในเล่มนั้น ตรงนี้ท่านก็ยก เอาคำพูดของนางภัททกาปิลานีภิกษุณีที่ได้บรรลุอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านยกมา ไว้ตรงนี้ว่า ในกัป ที่100,000แต่ภัทรกัปนี้คล้ายๆเรื่องใน สูตรที่โยมฟังมาเมื่อวานนะเมื่อวันก่อนนะ พระพิชิตมารพระนามว่าปุถุมุตตระ ปุถุมุตตระโยม ผู้รู้จบธรรมทั้งปวง เป็นนายกของโลกเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นในพระนครหังสวดีมีเศรษฐีชื่อวิเทหะ เป็นผู้มีรัตนมาก ข้าพเจ้าเป็นชายาของเขา บางครั้งเศรษฐีนั้น พร้อมกับชนบริวารเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นดังดวงอาทิตย์ ของนรชน ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นเหตุนำมาซึ่งความสิ้นทุกข์ทั้งปวง แสดงว่าอานิสงส์ของการฟังธรรมเนี่ย สิ้นทุกข์ในอบายด้วยโยมสิ้นทุกข์ใน สัมปรายภพสิ้นทุกข์ในวัฏสงสารนะ พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นนำมาซึ่งความสิ้นทุกข์จริงๆซึ่งญาติโยมก็คงจะรู้ชัดประจักษ์แจ้งด้วยตนเองนะว่าเมื่อเราได้ฟังธรรมะแล้ว และเราได้ปฏิบัติเนี่ยเราปล่อยวาง อารมณ์ได้อย่างไรจิตใจของเราสงบมีความสุขอย่างไรโยมนี่อานุภาพของธรรมะจริงๆนะ พระผู้เป็นนายกของโลกทรงประกาศสาวกองค์หนึ่งว่าเป็นผู้เลิศของสาวกผู้กล่าวสรรเสริญธุดงค์นะคือพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นยกย่องภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่ง ผู้เลิศในการ ปฏิบัติในธุดงค์โยมเศรษฐีสามีของข้าพเจ้าอันนี้เป็นอดีต ของนางภัททกาเปลานีนะก็ได้พูดถึงว่าอดีตของตัวเองโยมก็มีสามีที่เป็นเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีสามีของข้าพเจ้าได้ฟังแล้ว ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าผู้คงที่นะคงที่ในโลกธรรม ผู้ไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ไม่มีปฏิกิริยาของกิเลสโยมหรือว่าเป็นผู้คงที่เนี่ยตลอด7 วัน แล้วซบเศียรลงแทบบาทยุคน ปรารถนาตำแหน่งนั้นคือสามีของนางปรารถนาตำแหน่งของ ภิกษุผู้เลิศในด้านรักษาธุดงค์นะ ก็ในการนั้นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่านรชน เมื่อจะทรงให้บริษัทรื่นเริงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้เพื่อ ทรงอนุเคราะห์เศรษฐีว่าดูก่อนลูก เธอจักได้ตำแหน่งที่ปรารถนา จงเย็นใจเถิดในกัปที่100,000แต่ภัทรกัปนี้คือนับจากกัปโน้นมหากัปนี้โยมแสนกัปนับจากกัปนี้ไปหากัปโน้นก็แสนกัปนะ เนี่ย พระศาสดาพระนามว่าโคตมะมีพระสมภพ ในวงพระเจ้าโอกากราชจักมีในโลก พระศาสดาพระองค์นั้นจักมีธรรมทายาทจักมีโอรสอันธรรมเนรมิต จักมีสาวกนามว่ากัสสปะ เศรษฐีได้ฟังพุทธพยากรณ์ดังนั้นก็เบิกบานใจมีจิตประกอบด้วยเมตตาบำรุงพระพิชิตมารผู้เป็นนายกวิเศษ ด้วยปัจจัยทั้งหลายจนตลอดชีวิตในการนั้น แสดงว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ พระองค์ได้ทรงทำนายพยากรณ์ว่าความปรารถนาของเศรษฐีซึ่งเป็นอดีตสามีของนางภัททกาปิลานีเนี่ย จะได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะนะโยมนะ ซึ่งเมื่อมาเกิดเป็นพระมหากัสสปะแล้วเนี่ย ก็ได้เป็นผู้เลิศในด้านรักษาธุดงค์จริงๆสมกับที่เขาตั้งความปรารถนาเอาไว้ตอนเป็น เศรษฐีในการนั้นนะ ทีนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นทรงทำศาสนาให้รุ่งเรือง หมายถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนะ ทรงกำจัดเหล่าเดรัจฉี ชั่วๆหมายถึงว่าเป็นคำสอนที่ไม่นำสัตว์ให้พ้นทุกข์นะเป็นคำสอนที่ บางทีไม่มีเหตุผลโยมเดรัจฉีทั้งหลายเนี่ย ทรงแนะนำผู้ที่ควรแนะนำแล้วพระองค์กับพระสาวกก็ ปรินิพพานอันนี้หมายถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระในการนั้นนะ เมื่อพระองค์ผู้เป็นเลิศในโลกปรินิพพานแล้วเศรษฐีนั้นเชิญญาติ และมิตรมาประชุมกันพร้อมกับญาติและมิตรเหล่านั้นได้สร้างพระสถูป สำเร็จด้วยรัตนะสูง7 โยชน์รุ่งเรืองดังดวงอาทิตย์ โยมสูง7 โยชน์เนี่ยนะ ก็เรียกว่าตระกูลเศรษฐีก็มีหลายตระกูลโยม ร่วมกันบริจาคทรัพย์ สร้างสถูปเพื่อที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระสูงถึง7 โยชน์นะ และต้นพญารัง ที่มีดอก บานสะพรั่ง เพื่อบูชาพระศาสดาอ๋อแสดงว่า คงจะปลูก ต้นรังด้วยยอมปลูกต้นรังรายรอบพระสถูปหรือพระเจดีย์นะเพื่อบูชาพระศาสดา ข้าพเจ้าอันนี้หมายถึงอดีตของนางภัททกาปิลานีนะข้าพเจ้าได้ให้ช่าง7 คน เอารัตนะ7 อย่างทำตะเกียง700,000 ดวง โยมนะ 700,000 ดวงเอาน้ำมันหอมใส่เต็มทุกดวง ตามประทีปไว้ในที่นั้นๆลุกโพลงดังไฟไหม้ป่าอ้อ คงจะเหลืองอลามสวยงามมากโยม 700,000 ดวงนะโยมนะ เพื่อบูชาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ผู้อนุเคราะห์สัตว์ทั้งปวงบูชาคุณของพระพุทธเจ้าโดยมีพระธาตุเป็นอารมณ์ ข้าพเจ้าให้ช่างทำหม้อ 700,000 ใบ เต็มด้วยรัตนะต่างๆมีวัตถุที่ควรบูชา อันเป็นทองตั้งไว้ในท่ามกลางระหว่าง หม้อทุกๆ8 หม้อ มีวรรณะรุ่งเรืองเหมือนพระอาทิตย์โยมมีแต่ทองเท่านั้นเลย เพื่อบูชาพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ที่ประตูทั้งสี่มีเสาระเนียด ล้วนแล้วไปด้วยรัตนะ มีแท่นที่สำเร็จด้วยรัตนะตั้งไว้งดงามน่ารื่นรม มีคูปลูกพันดอกไม้ น้ำ เป็นระเบียบดี คล้ายๆกับว่าทำสระน้ำปลูกดอกไม้น้ำดอกไม้น้ำก็คงจะนึกออกนะโยมนะอาจจะมีดอกบัวดอกอะไรเป็นต้นที่เกิดในน้ำนะ มีธงรัตนะยกขึ้นไว้ล้วนแต่งามไพโรจน์พระเจดีย์ที่สำเร็จด้วยรัตนะนั้นๆสร้างไว้มีสีสุขปลั่งงามดีมีวรรณะรุ่งเรืองเหมือนพระอาทิตย์ ที่มีรัศมีงามพระสถูป ของข้าพเจ้า มี3 ด้าน สถูปที่ นางร่วมกันสร้างนะ มี3 ด้านด้านหนึ่งเต็มด้วยหรดาล ด้านหนึ่งเต็มด้วยมโนศิราด้านหนึ่งเต็มด้วยแร่พลวง แร่พลวงโยม ข้าพเจ้าสร้างเครื่องบูชาที่น่ารื่นรมเช่นนี้แล้วได้ถวายทานแด่พระสงฆ์ อันนี้เหลือแต่พระสงฆ์โยมพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนะ เหลือแต่พระสงฆ์ผู้กล่าวธรรมอันประเสริฐตามกำลังแสดงว่าเป็นพระธรรมกถึกตลอดชีวิตข้าพเจ้า กับเศรษฐีนั้นคือสามีนะ ทำยันเหล่านั้นยันแปลว่าบูชานะโยมโดยประการทั้งปวง ตลอดชีวิตได้ไปสู่สุคติพร้อมกันโอ้ตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ด้วยกันด้วยนะ ได้เสวยสมบัติทั้งที่เป็นของเทวดาและของมนุษย์ท่องเที่ยวไปกับเศรษฐีนั้น เหมือนเงากับตัวฉะนั้นโอ้แสดงว่า ไปเกิดชาติไหนๆก็เป็นสามีภรรยากันแทบจะทุกภพทุกชาติเลยโยมในกัปที่91แต่ภัททกัปนี้ พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้เป็นนายกของโลก มีพระเนตรงาม ทรงเห็นแจ้งธรรมทั้งปวงเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น พระนครพันธุ มดีมีพราหมณ์ ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ดีเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมและทรัพย์ แต่ภายหลังกลับตกยาก ตกยากนี้อาจจะเป็นวิบากกรรมของอทินนาทานโยมผิดศีลข้อ2นะเคยไปลักของเขาเอาไว้ เวลาวิบากกรรมตามมาทันเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เศรษฐีตกยากได้หมดทรัพย์หมดเนื้อหมดตัวนะ แม้ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นพราหมณีของเขาเป็นภรรยาของพราหมณ์ที่ตกยากนี่แหละ มีใจเสมอกัน บางคราวพราหมณ์นั้นเข้าไปเฝ้าพระมหามุนีซึ่งประทับนั่งแสดงอมตะบทอยู่ในหมู่ชน ฟังธรรมแล้วมีใจเบิกบานได้ถวายผ้าห่มผืนหนึ่ง มีผ้านุ่งผืนเดียวกลับไปเรือนบอกข้าพเจ้าว่าแน่เธอผู้มีบุญมาก จงอนุโมทนาเถิดฉันได้ถวายผ้าห่มแด่พระพุทธเจ้าแล้วโอ้แสดงว่าตอนที่เป็นเศรษฐีตกยากเนี่ย เหลือผ้าเรียกว่าเหลือผ้าห่มเพียงแค่ผืนเดียวนะโยมนะ จริงในเล่มอื่นท่านกล่าวไว้ละเอียดมากโยมตอนชาตินี้นะ ชื่อว่า มหาเอกาสาดกโยมเป็น พราหมณ์ที่ ตกยากมีผ้าสาดกพื้นเดียวไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า สามารถที่จะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้าสาดกผืนเดียวนั้น พอกลับมาบ้านก็มาบอกภรรยาว่า ให้อนุโมทนานะฉันได้ถวายผ้าสาดกผืนเดียวแก่ พระพุทธเจ้าแล้วนะ ทีนี้ ครั้งนั้นข้าพเจ้าทราบ แล้วประนมมือสาธุอนุโมทนาว่าข้าแต่นาย ผ้าห่มท่านถวายดีแล้วแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้คงที่ พราหมณ์กับข้าพเจ้ามีความเจริญด้วยความสุขสมบัติกัน ในชาตินี้ พระราชาได้ทรงทราบ ก็ได้พระราชทาน ทรัพย์สมบัติมากมายให้กับ พราหมณ์ผู้ตกยากนี้นะเขาก็กลับร่ำรวยขึ้นมาเหมือนเดิมนะโยมเพราะว่าอานิสงส์ที่ได้ถวาย ผ้าผืนเดียวแด่พระพุทธเจ้าโยมพอพระราชาทราบก็พระราชทาน รางวัลสมบัติให้มากมายจนกลับได้เป็นเศรษฐีเหมือนเดิมโยมนี่อานิสงส์โยมนะ แต่ตรงนี้ท่านไม่ได้กล่าวไว้ท่านกล่าวไว้ในเล่มอีกเล่มหนึ่งโยม พอตายจากชาตินั้นท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในกรุงพาราณสีที่รื่นรมครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นมเหสีของท้าวเธอ ตามไปเกิดเป็นมเหสีอีกนะ สูงกว่าพวกพระสนมแสดงว่าเป็นอัครมเหสี เป็นที่สองของท้าวเธอ ท้าวเธอโปรดปรานข้าพเจ้าเพราะสิเนหาเนื่องมาแต่ภพก่อน แสดงว่า คือเคยเกิดเป็น สามีภรรยากันมาหลายภพหลายชาตินะโยมนะ พอมาเกิดด้วยกันในชาตินี้ก็เรียกว่ารักใคร่มากนะรัก มเหสีมากโยม หมายถึงว่าพระราชา ที่เป็นอดีตของท่านพระมหากัสสปะนะ เพราะเสน่หาเนื่องมาแต่ภพก่อนๆพระราชานั้นทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า8องค์กำลังเที่ยวบิณฑบาต ทรงเบิกบานพระทัยได้ถวายบิณฑบาตอันควรแก่ข้ามากแล้วทรงนิมนต์ไว้ ทรงสร้างมณฑปรัตนะผสมด้วยทองที่พวกช่างทองทำไว้อย่างงดงามสูง100 ศอก ท้าวเธอทรงเลื่อมใส รับสั่งให้อาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมด ได้ถวายทานแด่พระ ปัจเจกพุทธเจ้า เหล่านั้น ผู้เข้าไปในพระราชนิเวศด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง แม้ครั้งนั้นข้าพเจ้าที่เป็นพระมเหสีนะ ก็ได้ถวายทานร่วมกับพระเจ้ากาสีอีก ท้าวเธอพร้อมด้วยพระพาดา มาเกิด ในตระกูลกุดุมพีที่มั่งคั่งมีความสุข ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของพราหมณ์ผู้พี่ ได้ประพฤติวัดในสามีอย่างดี น้องชายของสามี ของข้าพเจ้าเห็นพระ ปัจเจกพุทธเจ้าตรงนี้อาจจะผิดนิดนึง ตรงที่โยมฟังมาตอนแรกบอกว่าเป็นน้องสาวนะแต่ว่าตรงนี้บอกว่าเป็นน้องชายอาจจะผิดพลาดทางด้าน พยัญชนะเล็กน้อยนะก็ขอให้คิดว่าเป็นน้องของสามีก็แล้วกันนะ ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเอาอาหารของพี่ชายถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นเมื่อพี่ชายมาได้บอกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมิได้ยินดีทาน ขณะนั้นข้าพเจ้าได้ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้น สามีของข้าพเจ้าถวายอาหารอันควรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า เวลานั้นข้าพเจ้าโกรธ เททานของพระปัจเจกพุทธเจ้า นั้นเสีย ได้ถวายบาตร ที่เต็มด้วยเปลือกตม แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้คงที่ ครั้งนั้นข้าพเจ้าเห็นสามี มีหน้าแสดงว่ามีจิตสม่ำเสมอในการให้การรับ การไม่เคารพและการประทุษร้าย จึงสลดใจมาก สามีของข้าพเจ้ารับบาตรมาแล้ว เอาน้ำหอมอย่างดีล้างให้สะอาด ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส ได้ถวายน้ำตาลกรวด กับเปรียงเต็มบาตรในชาติ ที่อาตมาบรรยายมาในตอนต้นนะโยมนะที่นางได้เอา อาหารของพระปัจเจกพุทธเจ้าไปเททิ้งแล้วก็ใส่อาหารใหม่โยมก็คงจะนึกออกนะ ข้าพเจ้าเกิดในภพไหนๆก็มีรูปงาม เพราะถวายทานแต่มีกลิ่นตัวเหม็นเพราะทำความไม่ดีเนี่ยคล้ายๆกับว่าจะมีกลิ่นตัวเหม็นหลายชาตินะโยมนะ วิบากกรรมก็ตามสนองโยมที่เอาโคลนตมไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะทำความไม่ดีหยาบหยามพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อสามี ตรงนี้อาตมาก็ได้พูดไปแล้วอาตมาคงจะไม่อ่านละเอียดนะเพราะว่าอาตมาได้พูดให้ฟังแล้วว่าในตอนต้นนะที่ว่านาง มาเกิดเป็นลูกของเศรษฐีมีกลิ่นตัวแรงแล้วก็ได้ทำเอาเครื่องประดับไปทำเป็นอิฐทองคำนะโยมนะบูชาพระสถูปจนกระทั่งกลิ่นตัวของนางหายไปนางมีกลิ่นตัวหอมกระทั่งสามี ได้รักใคร่มากแล้วก็ทำตะเกียงอะไรต่างๆมากมาย 7,000 ดวงนะโยมนะเพราะว่าข้อความตรงนี้ ก็คล้ายๆกับที่อาตมาได้ อ่านให้ญาติโยมฟังไปแล้ว เวลาก็จวนจะหมดลงแล้วโยมนะ ทีนี้เป็นอย่างไร มาถึงตรงนี้ที่ว่า ข้าพเจ้า ก็มีส่วนในบุญนั้นเป็นพิเศษในสมัยที่ สร้างสถูป ที่นางทำ อิฐทองคำ บูชาพระสถูปนะ สามีของข้าพเจ้าเกิดในแคว้นกาสีมีนามปรากฏว่าสุมิตะ ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของนายสุมิตะนั้นเจริญด้วยสุขสมบัติเป็นที่รักของสามีครั้งนั้นสามีได้ถวาย ผ้าโพกเนื้อดี แก่พระปัจเจกมุนี แม้ข้าพเจ้าก็มีส่วนแห่งทานนั้นอนุโมทนาทานอันอุดม สามีเกิดในกำเนิดชาวโกริยะในแคว้นกาสี อ๋ออันนี้พูดถึงชาติปัจจุบันแล้วโยมนะที่มาเกิดเป็นนางภัททกาปิลานีส่วนสามีก็มาเกิดเป็น ปิปผลิมานพโยม มาเกิดเป็นปิปผลิมานพ ครั้งนั้นสามีของข้าพเจ้าอ๋อขออภัยนะตรงนี้อาตมา บรรยายเลยไปนิดหนึ่งนะโยมนะขออภัยด้วย ในสมัยที่เป็น ตรงนี้ขออภัยนะเดี๋ยวจะมาอ่านตรงนี้นิดหนึ่งนะแม้ข้าพเจ้าก็มีส่วนแห่งทานนั้นอนุโมทนาทานอันอุดม สามีเกิดในกำเนิดชาวโกริยะในแคว้นกาสี ครั้งนั้นสามีของข้าพเจ้าพร้อมกับบุตร ชาวโกริยะ500คนได้บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า500ตอนนี้แสดงว่ายังไม่ถึงชาติที่เป็นนางภัททกาปิลานีโยมขออภัยด้วยเพราะว่าอยู่ใน ช่วงที่ พระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนะยังไม่ใช่ยุคของพระพุทธเจ้าของเรา ยังไม่ถึงตอนที่นางมาเกิดเป็นนางภัททกาปิลานีนะ ตรงนี้ ทีนี้ในชาตินั้นนะที่เกิดในชาวแคว้นกาสีหรือว่าโกริยะเนี่ย ก็ได้บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า500อาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นให้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสและได้ถวายไตรจีวร ข้าพเจ้าเป็นไปตามครรลองแห่งบุญกรรมได้เป็นภรรยาของโกริยบุตรคนนั้นในกาลนั้น โกริยบุตร นั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นพระราชาพระนามว่านันทะมีพระอิสริยยศใหญ่ แม้ข้าพเจ้าก็ได้เป็นมเหสีของท้าวเธอเป็นผู้มั่งคั่งด้วยกามสุขทุกอย่าง โอ้โหตรงนี้เรื่องยาวนานมากโยม แล้วก็ยาวมาเรื่อยนะโยมนะ จนกระทั่ง นางก็ มาเกิด เป็น นางภัททกาปิลานีโยมเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะ มาเกิดเป็นนางภัททกาปิลานี ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาตมาอ่านโดยย่อเลยโยมนะ ครั้งนั้น ปิปผลิมานพ ผู้มีปัญญาออกบวชแล้วข้าพเจ้าก็บวชตามอยู่อาศัยในสำนักปริพาชิกา5 ปี เมื่อพระนางโคตมีผู้เป็นคนเลี้ยงดูพระพิชิตมารทรงผนวดแล้วข้าพเจ้าเข้าไปหาท่านในคราวนั้น พระพุทธเจ้าก็คือว่าไปบวชเป็นภิกษุณีนั่นเองนะพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ โอ้เรามีพระกัสสปะผู้มีสิริเป็นกัลยาณมิตรก็คืออดีตสามีของนาง แต่ยังไม่ได้เป็นสามีแท้ๆนะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรกันโยม พระกัสสปะเถระผู้เป็นบุตรเป็นทายาทของพระพุทธเจ้า มีจิตตั้งมั่นดี ท่านรู้ขันธ์ที่อยู่อาศัยในกาลก่อน เห็นสวรรค์และอบายถึงความสิ้นชาติ เป็นผู้เสร็จกิจแล้วเพราะรู้ยิ่งเป็นมุนี เป็นพราหมณ์ ผู้ได้วิชาสาม ด้วยวิชาสามเหล่านี้ นางภัททกาปิลานีก็เหมือนกันได้วิชาสามละมัจจุราชได้ทรงร่างกายเป็นที่สุดชนะมารพร้อมทั้งพาหนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นคุณธรรมของ พระอรหันต์นะ ก็ได้กล่าวถึงพระมหากัสสปะและก็นางภัททกาปิลานีโยมทีนี้ก็เอาตอนสุดท้ายเลยนะว่า การที่ข้าพเจ้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐนี้เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามข้าพเจ้าบรรลุแล้วโดยลำดับ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว อันนี้เป็นตอนจบทีนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้แต่งตั้ง นางไว้ในตำแหน่งเอตักทัคคะผู้เลิศโยมของผู้ที่ระลึกชาติได้โยม อันนี้ก็จบนะโยมนะเรื่องของนางภัททกาปิลานีแต่ตอนท้ายเนี่ยอาตมาก็อ่านย่อนิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าเวลาก็หมดลงแล้วนะโยมนะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาได้นำมาให้โยมได้ฟังได้รู้ว่าบุคคลที่ ไม่ติดในกามเนี่ยเขาสามารถที่จะละกามสมบัติอย่างไร ญาติโยมได้ฟังแล้วก็นำไปพิจารณาก็แล้วกันนะโยมนะเอาละวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร